กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับ ทีมในการฟาร์มเหรียญรุ้งนั่นเองนะครับ หรือ เหรียญที่ปลุกพลังแฝงนะครับ เราก็เข้าไปหอคอยสุขกันเรื่อยๆนะครับ
สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่สนใจ ID เกม7บาทและร้านเจอนะครับผมก็ มีร้าน ldo shop มาแนะนำนะครับร้านนี้นะครับมี ID ให้เลือกมากมายหลาย ID เลยนะครับ ส่วนมาก ID ที่ร้านนี้จะเป็น ID ศาสตร์นะครับอย่างเช่น ID นี้นะครับ ID นี้ก็จะเป็น มาเอลอันติตันนะครับ6/6เลยนะนี่รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับใครที่สนใจ ID แนวนี้นะครับหรือ แนวอื่นก็มีนะครับ นี่ถ้า ID ที่พวกออกแล้วเขาก็จะบอกว่าออก IDO นะครับนี่อย่างเช่น ID นี้นะครับก็คือออกแล้วนะ หรือถ้า ไม่อยากรู้นะครับว่า ID ไหนที่ยังไม่ออกก็มาดูที่โพสต์นี้ได้นะครับ ทางเพจเขาก็จะ แปะไว้ให้นะครับ นี่เลยนะครับอย่างนี้เลยครับ อันนี้ก็คือ ID ที่มาใหม่เลยนะครับ ใครที่สนใจก็ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับ
เหรียญตัวนี้นะครับจะใช้นาฬิกาทรายนะครับในการเปิดดันนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราต้องรู้นะครับก็คือ1นะครับ ดันเนี้ยมีเวลานะครับจำกัดแค่30นาทีนะครับ แล้วก็ลงได้สูงสุด12ครั้งนะครับ แล้วก็เทคนิคนะครับก็คือมันจะมี2เฟสนะครับในการลงแต่ละครั้งนะครับ ก็คือ2เฟสนะครับเฟสแรกจะเป็นเฟสยุงนะครับเฟสที่2จะเป็นเฟสบอสนะครับ อันนี้ก็มี3ชั้นนะครับ นี่ผมก็ อัดคลิปไปแล้วนะครับเมื่อกี้ลืมนะครับลืมเสียบปลั๊กใหม่นะก็เลยได้มาอัดใหม่นะครับ ทีมก็จะเป็นทีมที่ในภาพตอนนี้เลยครับก็จะมี ป๋าแสงนะครับลุงเพีย นัดนรกนะครับแล้วก็ซับเป็นลิดแดงนะครับ ซับลิดแดงตัวนี้ก็จะมีอาวุธศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับก็ควรปลดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาเอกลักษณ์ให้ดูเลยแล้วกันนะครับมันดีมากนะครับ ก็ควรเลยแหละนะครับเป็นตัวซับ ที่ควรใช้เลยนะครับ นี่นะครับเอกลักษณ์ก็เมื่ออัศวินพวกพ้องนะครับใช้ skill ใน dungeon จำกัดเวลานะครับก็คือ dungeon ที่เราลงตอนนี้นะครับ จะสร้าง damage เพิ่มเติมนะครับ 40% จากพลัง ชีวิตของศัตรูนะครับ ที่เพิ่มขึ้นจากเอกลักษณ์และ เอฟเฟกต์ debuff นะครับ ไม่ใช่ debuff ดิ เอฟเฟกต์ buff นะครับลิ้นเริ่มพันแล้วนะครับ แล้วก็นะครับ อาวุธศักดิ์สิทธิ์นะครับก็คือใน PVE นะครับเพิ่มพลังโจมตี 50% นะครับแก่พวกพ้องนะครับเป็นเวลา3 turn นะก็คือควรปลดนะครับ เพื่อจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับแล้วก็กินอาหารเพิ่มพลังโจมตีนะตรงนี้นะครับแล้วก็การ์ด artifact ผมใช้เป็นอันนี้แล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นทีมผสมนะ โอเค ลุยนะครับ เทคนิคนะครับก็คือ ด่านยุงเนี่ยเราตีถ้ากล่องไม่ drop เราก็รีนะครับ เพื่อจะได้เยอะนะครับ นี่ phase แรกเนี่ยนะครับ ก็ควรรีนะครับ ถ้ากล่องไม่ drop นะ ถ้าอยากได้เยอะๆนะครับ ในการลงแต่ละครั้งเนี่ยจะมี2 phase นะครับ ก็ควรให้ drop ได้กล่องทั้ง2กล่องเลยนะครับ กล่องทองแดงนะครับ กล่องแรกนะจะได้1อันนะครับ นี่อันนี้กล่อง drop นะครับ ก็คือไม่ต้องรีนะ กล่องเงินนะครับ จะได้2อันนะครับ2เหรียญนะ แล้วก็กล่องทองนะครับ จะได้3เหรียญนะครับ ในเฟสยุงถ้า
これはどう？
ไม่ drop ก็แนะนำให้รีนะครับ เราจะได้เหรียญเยอะๆนะครับ ในการไปอัพตัวนะ
これはどう？
โอเคจบนะครับ ขอย้ำนะครับ ก็คือลิสต์แดงเราต้องปลดอาวุธนะครับ เพื่อความ เล่นง่ายขึ้นนะครับ เพิ่ม damage ตั้ง 50% เลยนะครับ เพิ่มพลังโจมตีนะ ก็คิดเอาแล้วกันนะครับ ว่าแรงขนาดไหน ถ้าไม่ปลดเนี่ย damage อาจจะไม่ถึงนะครับ โอเคนะครับ ก็จบเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็เอาไว้เจอกันคลิปนะครับ ถ้าใครอยากดูให้ผมลงอะไรทีมอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงครับ เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะครับ เผื่อเพื่อนๆยังไม่รู้นะครับว่าอาวุธลิสครับจากอาวุธ ของสัตว์ตัวไหนนะครับ ก็เป็นของบอสนกนะครับ เดี๋ยวขอเลื่อนหาก่อนนะ เฮ้ยอยู่ไหนวะ เฮ้ยไม่ใช่ของบอสนกดิ ของบอสกวางนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ อยู่ไหนอะ เอ้า เดี๋ยวนี่ไง พูดผิดนะครับ จำผิดนะ ก็คือเป็นของบอสกวางนะครับอาวุธลิสนะครับ ตรงนี้นะครับ ใช้ร่วมกันกับ ลิสเขียวนะครับ แล้วก็ลิสฟ้านะครับ ทั้ง3ตัวเลยนะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไปละ